เรากลับมากันอีกแล้วครับผมกับเจ้าตัวไมโครโฟนตั้งโต๊ะครับผมจากทางแบรนด์ COMICA นะครับผมเห็นเขาบอกว่าคุณภาพของไมค์เนี่ยดีเยี่ยมระดับมืออาชีพเลยมาในแค่ราคาหลักพันเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโคตรคุ้มอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะฮะ สวัสดีครับผมคนนี้เราสู่แนว Cam BKK นะครับผมยินอยู่กับช่วงรีวิวตามกระแส วันนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงนะว่ารีวิวตามกระแสวันนี้อาจจะมุมกล้องเปลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่าวันนี้เราอาจจะต้องใช้เจ้าตัวคอมพิวเตอร์กันในการรีวิวครับผมเพราะว่าเรากลับมากันอีกแล้วครับผมกับเจ้าตัวไมโครโฟนตั้งโต๊ะครับผมไมโครโฟนตัวนี้บอกเลยว่าเป็นไมโครโฟนตัวใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ COMICA นะครับผมที่ทางเขาได้ส่งมาให้ผมได้ลองรีวิวลองใช้กันในวันนี้นะครับเห็นเขาบอกว่าคุณภาพของไมค์เนี่ยดีเยี่ยมระดับมืออาชีพเลยมาในแค่ราคาหลักพันเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโคตรคุ้มอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวนี้เรามาดูกันกับเจ้าตัวใหม่ Comica STA-U1 ครับ มาครับผมเจ้าตัวไมค์ตัวนี้นี่ทุกคนเห็นกล่องไหมนี่เขาส่งมาให้ผมรีวิวนะต้องขอบคุณมากๆครับสภาพกล่องนะทุกคนจะเห็นว่ามันมีรอยบุบนิดนึงนะมันเป็นปัญหาจากตัวการขนส่งแหละเพราะว่าข้างในมันมีเจ้าตัวขาตั้งไมค์เจ้าตัวนี้อยู่ด้วยไงมันก็เลยทิ่มออกมานิดนึงนะตอนขนส่งอาจจะพลิกเกิดทำให้กล่องบุบได้นะครับผมแบรนด์ COMICA ตัวนี้ผมเป็นแบรนด์มาจากประเทศจีนนะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักเนาะเขาทำเกี่ยวกับพวกไมโครโฟนในรูปแบบต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนบันทึกเสียงไมค์ผลิตรายการไมค์ติดกล้องไร้สายไมค์แบบหนีบปกเสื้อไมค์ shotgun เขาทำไมค์เนี่ยมาหลากหลายมากๆในประเทศจีนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเจ้าตัวไมค์ตั้งโต๊ะคอมที่เขาส่งมาให้ผมรีวิวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่าครับเปิดกล่องออกมานะครับเราก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานนะครับผมข้างหลังก็จะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยเนาะก็ผมก็ยังไม่ได้แกะออกไปเนาะต่อมาก็จะเป็นนี่ครับผมเจ้าตัวปัญหาเลยขาตั้งไมค์ทุกคนเห็นไหมที่มันมีรอยบุบอยู่ตรงนี้เนาะตอนแรกมันก็ส่งมาแบบเฉียงเฉียงขึ้นมาอย่างเงี้ยไอตัวหัวตัวนี้ก็เลยทิ่มตรงกล่องไปนิดนึงนะฮะเออต่อมาก็เป็นเจ้าตัวนี่ครับผมโอ้โหทีเด็ดของเรานั่นเองก็คือเจ้าตัวไมค์ COMICA ของเราตัวนี้นั่นเองนะฮะนี่บอกเลยว่าวัสดุเป็นโลหะแข็งแรงดีมากนะครับผมยกเว้นไอ้เจ้าตัวเพิ่มเสียงลดเสียงตัวนี้เนาะอาจจะดูก้องแก้งไปนิดนึงฮะต่อมาในกล่องที่เขาให้มานะก็จะมีเจ้าตัวสาย ยู เอส บี Type C to Type C นะครับผมทั้งสองด้านเลยนี่ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็น ยู เอส บี Type C ทั้งสองด้านซึ่งเราจะไปเสียบกับพวก iPad โทรศัพท์ Android ที่ใช้ ยู เอส บี Type C ก็สามารถเสียบสายตัวนี้ต่อเข้ากับไมค์ได้โดยตรงได้เลยนะครับผมเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะฮะแต่ถ้าใครจะเสียบกับคอมนี่เขามีหัวแปลงมาให้นะฮะนี่แปลงจาก ยู เอส บี Type C เป็น ยู เอส บี Type A นะครับผมก็คือเสียบเข้าไปแบบนี้ปุ๊บเรียบร้อยครับผมเสียบใช้งานกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะฮะแบบนี้ว้า ก็ถือว่าไม่แย่นะทุกคนนี่นี่นี่แล้วก็ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีโฟมมาให้ทุกคน ซึ่งผมมองว่าเป็นโฟมกันกระแทกที่ดีมากๆ ป้องกันในเรื่องของการขนส่งนะ คือดีมากๆทุกคน เป็นโฟมที่กันกระแทกได้ดีมากนะ เออ อ่ะเดี๋ยวผมขอประกอบฐานมันแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องสเปคของมันดีกว่าว่าสเปคของไมค์ตัวนี้ที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ ไมค์ COMICA STA-U1 เนี่ยครับผมเป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์แบบ cardioid นะครับคือจะรับเสียงจากด้านหน้าตรงนี้นะครับผมถ้าที่คนเห็นในตามรูปจากกล่องด้านข้างเลยนะนี่ทุกคนจะเห็นว่ามันรับเสียงแบบ cardioid แบบนี้เนาะเป็นรูปก้นหอยแบบเนี้ยนะครับรับเสียงจากข้างหน้าเป็นหลักเนาะข้างหลังก็จะรับเสียงได้น้อยลงนะฮะด้วยขนาดไมค์ที่ให้มาเนี่ย สิบหกมิลลิเมตรทำให้ไมค์ตัวเนี้ยสามารถใช้งานระดับมืออาชีพได้เลยครับการบันทึกเสียงเป็นแบบ สี่สิบแปด เค ยี่สิบสี่ บิตนะครับผมมีระบบอัจฉริยะ denoise มาให้เราด้วยก็คือตัดเสียงรบกวนให้เราได้ในระดับหนึ่งนะฮะมีไฟ อาร์ จี บี ที่สวยงามเวลาเราเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าระหว่างพูดด้วยครับผมจะมีการตรวจจับเสียงแบบ Real Time แบบ Audio Dynamic ให้เราด้วยครับผมก็จะตรวจจับว่าเสียงเราพูดเนี่ยเข้าไปไหมแสงไฟตัวนี้ก็จะกระพริบขึ้นมาว่าเสียงเราเข้าหรือว่าไม่เข้านะครับพอ output ผมเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผม Plug and Play คือเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยครับผมไม่ต้องตั้งค่าไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรเลยครับมี Pop Up Filter ในตัวกันเสียงลมแทรกได้ดีอีกด้วยนะครับผมเวลาเราพูดอย่างเงี้ยแบบมีเสียงแบบพึบพับพึบพับไมค์ตัวนี้ก็จะมีตัวกรองอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนาะก็กันเสียงแบบลมกระแทกเข้าไปในไมค์ได้ครับต่อมาผมก็จะมีปุ่มเปิดเสียงปิดเสียงครับผมว่าเราต้องการจะปิดเสียงตอนไหนเพื่อไม่ให้เสียงของเราเนี่ยเข้าไปในไมค์ตอนไหนก็ได้เหมือนกันครับผมเพียงแค่กดทีเดียวก็ปิดเสียงเราได้เลยครับตอนแรกเสียงของเราที่เปิดอยู่เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะถ้าเราจะกดปิดแล้วกดไปปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงก็คือว่าเสียงตอนนี้เราปิดไมค์อยู่นะครับมาพร้อมกับขายึดนะสวิงเนี่ยหมุนได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับผมคือทุกคนสามารถหมุนเจ้าไมค์ตัวเนี้ยเพื่อให้เหมาะกับเวลาที่ทุกคนพูดได้ว่าทุกคนอยากจะพูดในลักษณะแบบไหนท่าทางแบบไหนนะครับและด้านหลังนะเขาก็จะมีอีกรูนึงนะเป็นรูเสียบหูฟังให้เราฟังเสียงว่าเสียงที่เราพูดมาเนี่ยได้ยินชัดมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับผมเออวัสดุเป็นโลหะครับผมแข็งแรงมากฟังจากเสียงดูได้ แต่ติดอยู่ตรงนึงครับผมตรงที่ปรับเสียงตรงนี้ทุกคนทุกคนจะเห็นไหมว่าที่ปรับเสียงตรงนี้มันจะดูก้องแก๊งนิดนึงนะถ้าเราเผลอดึงแรงหรือว่าทำอะไรรุนแรงกับมันเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสจะทำให้มันเสียได้ครับหรือว่าหลุดออกมาอย่างเงี้ยนะเอออ่ะหลังจากพูดสเปคของเจ้าตัวไมค์อันนี้ไปเกือบจะทั้งหมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริงกันบ้างดีกว่าว่าลองฟังเสียงของมันดูว่าจะเป็นยังไงทุกคนฟังแล้วรู้สึกยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองอัดเสียงจากวิธีเดิมแล้วกันก็คือในโปรแกรม โอ บี เอส กับในโปรแกรม Adobe Audition นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในโปรแกรม โอ บี เอส ก่อนเลยว่าจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพมาที่ส่วนของหน้าคอมพิวเตอร์เลยดีกว่าครับ
นี่นะผมเปิดโปรแกรม โอ บี เอส มาทุกคนจะเห็นว่ามันมีเสียงไมค์กระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่าคือว่าเสียบปุ๊บแล้วไมค์เราเข้าเลยนะอันนี้ผมจะยังไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะแต่ทุกคนจะได้ยินเสียงจากไมค์ตัวนี้อยู่นะตอนนี้ผมหันไมค์ออกไปทางด้านข้างด้วยนะไม่ได้หันเข้ามารับเสียงของผมโดยตรงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองหันรับเสียงของผมโดยตรงกันดีกว่า
ทุกคนจะเห็นว่านี่ทุกคนดูถึงแม้ว่า volume ของผมเนี่ย จะอยู่ต่ำมากๆ แต่ก็คือผมเผยขึ้นมานิดนึง มันก็มีการรับเสียงเข้าไปนะ แต่เขาว่าผมเพิ่มเสียงสุดเลยแล้วกันนะทุกคน ไป
ปึ๊บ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 อ่ะนี่คือเพิ่มเสียงสุดแล้ว ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ยินเสียงผมชัดขึ้นนะ และระหว่างพูดทุกคนจะเห็นว่านี่ ตอนผมพูดเนี่ยจะมีแสงกระพริบตลอดเวลาว่าเสียงเราเนี่ยเข้าหรือว่าไม่เข้านะครับผม ถ้าเสียงเราเข้าเนี่ยเห็นไหมแสงมันก็จะกระพริบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดเบาๆแบบนี้แล้วเสียงมันไม่เข้าอ่ะหรือว่าเข้าน้อยมันก็จะขึ้นว่าเราเสียงเราเข้าน้อยนะฮะอ่าอ่ะก็คือทุกคนลองฟังเสียงดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกให้ก่อนนะฮัลโหลฮัลโหล test อันนี้เป็นการทดสอบเสียงจากไมค์ COMICA นะครับผมรุ่น STA-U1 นะครับผม มีการรับเสียงแบบ cardioid ก็คือจากด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวเราจะลองสลับดูนะว่าเปลี่ยนเป็นด้านหลังเนี่ย เราจะได้ยินเสียงในแบบไหนนะ ตอนนี้ไมค์กับผมเนี่ยห่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับผม ลองฟังเสียงคลิกซ้ายดูซิได้ยินหรือเปล่า อ่ะ กดคีย์บอร์ดนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะ ผมอาจจะต้องไปฟังในส่วนของตอนตัดต่ออีกทีหนึ่งเนาะ อืม อ่ะ มาลองดูด้านหลังนะ พลิกด้านหลังกันดูครับ ฮัลโหล test ทุกคนได้ยินเสียงเป็นยังไงครับผม ตอนนี้คือด้านหลังของไมค์ COMICA นะครับผม ผมพูดอยู่ด้านหลังไมค์นะ มันรับเสียงแบบ cardioid นะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้ยินเสียงในรูปแบบไหนนะ ทุกคนฟังแล้วลองตัดสินใจกันดูนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าระหว่างปรับเสียงเบาลงเนี่ย ไฟมันก็จะลดลงตามนะ อ่า เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมอ่า นี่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 ผมจะลดเสียงมาประมาณครึ่งนึงแล้วกัน แล้วลองฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงนะทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cam BKK นะผม ตอนนี้อยู่รีวิวตามกระแสผมกำลังรีวิวไมค์ COMICA รุ่น STA-U1 อยู่ครับผม ทุกคนฟังเสียงแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผม เดี๋ยวผมจะลองหัวเราะดูนะ <laughs> เป็นไงกันบ้างผม เสียงแบบความแหลมลึกนุ่มเป็นยังไงกันบ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะ ต่อมาเป็นการปิดไมค์นะผม ผมจะกดปุ่มปิดไมค์ตรงนี้ แล้วมันจะขึ้นเป็นสีแดง ทุกคนก็จะไม่ได้ยินสิ่งที่ผมพูดออกไปนะหนึ่งสองสาม
พูดอยู่นะ แต่ว่าไม่มีอะไร
ทุกคนก็จะได้ยินต่อเนื่องโดยทันทีเลยอย่างนี้นะฮะ มาลองกันอย่างต่อมาดีกว่า มาลองกันในโปรแกรมบันทึกเสียงใน Adobe Audition กันดีกว่าว่ามันจะมีการบันทึกเสียงเป็นในรูปแบบไหนดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ตรงนี้เผื่อใครสนใจอยากไปทำพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยไมค์ตัวนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับทุกๆคนเลยนะ เออ มาเข้ามาที่หน้าอันนี้เนาะ ผมขอสร้างไฟล์ก่อนนะครับ อ่ะ
ทุกคนจะเห็นว่าถ้าผมเงียบ ไมค์ตัวนี้ก็จะไม่รับเสียงเข้าไป เห็นไหม เห็นได้ชัดเลยใช่ไหม ตอนนี้ผมกำลังทดสอบไมค์ตัวนี้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะเอาเสียงเจ้าตัวนี้แหละ เอามาใช้งานตอนนี้ด้วยนะครับ เสียงซ้อนแทบจะน้อยมากเลยนะ ผมรู้สึกว้าวมากนะทุกคน หลังจากดูเส้นเสียงนะ ตอนนี้เวลาเราเงียบลงไปนะครับ เสียงแทรกซ้อนน้อยมากน้อยมากจริงๆ เสียงแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้ามีเสียงพัดลมเข้ามานี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เออว่ามันจะเข้าไปกับเจ้าไมค์ตัวนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองเปิดพัดลมให้ดูแล้วกัน เจ้าพัดลมพกพาของผมนะ มาลองดูกันนิดหน่อยนะครับ นี่คือผมผมเปิดใส่ไมค์เลยนะทุกคน จะเห็นได้ว่ามีการรับเสียงเข้าไปอยู่นะ เออ แต่ว่าเราตั้งไกลๆล่ะ แบบเราเล่นเกมแบบทั่วไปอยู่แล้วอะ เสียงที่รับเข้าน้อยมากนะครับผม หุ้ยดีว่ะ ดีนะ ดีนะอยู่ทุกคน ไม่แย่ไม่แย่นะผมเปิดเบอร์สามเลย ผมสั่นเลยตอนเนี้ย <laughs> อ่าถือว่าดีอยู่นะ ไม่แย่นะผมทุกคน ปิดก่อนนะ โอเค เก็บก่อน เดี๋ยวผมจะลองร้องเพลงดูแบบคร่าวๆแล้วกันว่าเสียงมันจะดีมากน้อยแค่ไหน ผมจะบอกว่าผมอาจจะเสียงไม่เพราะนะทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะ <laughs> วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงฮะฮะโอเคครับผมพอนะลองฟังกันดูเป็นยังไงบ้างนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เป็นการทดสอบไมโครโฟนของเจ้าตัว COMICA กับเจ้าตัวโปรแกรม Adobe Audition นะครับผมทุกคนฟังเสียงแล้วเป็นยังไงกันบ้างสามารถไปทำพอดแคสต์หรือว่าไปสตรีมเกมหรือว่าไปทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือว่าทุกคนจะนำไมค์ตัวนี้ไปทำอะไรทุกคนคิดไว้แล้วมันสามารถนำไปใช้ได้หรือเปล่าเสียงคุณภาพเป็นยังไงนะฮะทุกคนลองตัดสินใจจากสิ่งที่ทุกคนได้ยินไปดูนะครับแต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบมันมากเลยนะเพราะว่าด้วยคุณภาพเสียงที่ผมลองใช้ก่อนหน้านี้และผมได้ฟังเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ
เท่าที่ผมลองสังเกตดูนะครับผมข้อดีของเจ้าไมค์ตัวนี้มันมีเยอะมากเลยนะเวลาเราใช้งานของมันนะครับแต่ข้อเสียของมันที่ผมเห็นนะก็อาจจะมีไม่เยอะนะแต่มันก็ยังมีก็คือด้วยน้ำหนักของมันครับผมถ้าเราจะเน้นพกพาไปข้างนอกหรือว่าไปที่ไหนเนี่ยผมว่าน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะเป็นไมค์ตัวแค่นี้แต่วัสดุมันแข็งแรงมันก็เลยแลกด้วยน้ำหนักที่มันมีน้ำหนักมากขึ้นนั่นเองนะฮะก็บอกเลยว่าถ้าจะเน้นพกพาไปข้างนอกหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยน่าจะต้องปวดแขนปวดไหล่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะฮะแต่ว่าเรามีกระเป๋าลากโดยการใส่เจ้าตัวนี้ไปก็อาจจะไม่เห็นผลอะไรก็ถือว่าพกพาได้สะดวกครับไมค์ก็ไม่ได้ใหญ่เลยเสียบปุ๊บใช้ได้เลยนะผมมันดีตรงนี้แหละผมก็ถึงชอบมันนะมันสามารถเสียบปุ๊บใช้ได้กับแท็บเล็ตโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ iPhone Android อะไรพวกนี้เราสามารถเสียบปุ๊บใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าน้ำหนักมันจะเยอะไปนิดนึงนะแต่ในด้านอื่นๆโดยรวมมันก็ดีมากๆเลยนะกับเจ้าตัวไมค์ Comica STA-U1 เนี่ยครับผมด้วยราคาเพียงแค่เจ็ดสิบเก้าเหรียญเท่านั้นเองนะผมหรือตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทแต่ที่ผมเห็นอยู่ใน AliExpress เนี่ยเขาขายอยู่ที่ สองพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะถือว่าถูกมากนะผมทุกคนถ้าอยากสั่งซื้อก็ลองไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจกับเจ้าตัวไมค์ Comica STA-U1 ตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะผมคิดเห็นยังไงพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้มีข้อสงสัยพิมพ์คอมเมนต์กันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาพยายามไล่ตอบให้นะครับผมไปนะผมสำหรับวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะผมถ้าใครถูกใจเจ้าไมค์ตัวนี้ก็อย่าลืมไปส่องๆกันใน AliExpress นะครับผมไปแล้วนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ